ไปที่จังหวัดสุรินทร์ครับสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสุรินทร์จัดโครงการสภาเด็กและเยาวชน ร่วมใจต้านภัยยาเสพติดสร้างภูมิคุ้มกันเยาวชนไทย นายวสันต์ชิงชนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสภาเด็กและเยาวชนร่วมใจต้านภัยยาเสพติดเพื่อเสริมสร้างทักษะความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษของยาเสพติดและสร้างทักษะในการป้องกันและปฏิเสธเพื่อให้เด็กและเยาวชนมีภูมิคุ้มกันตนเองและห่างไกลจากยาเสพติดเนื่องจากปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดเนี่ยยังคงเป็นผลกระทบต่อสังคมไทย จากข้อมูลของสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์พบว่าคดียาเสพติดในจังหวัดเนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นสู่ปีนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชนที่ถูกจับกุมในคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดซึ่งชี้ให้เห็นว่าความรุนแรงและปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นในกลุ่มเด็กและเยาวชน โดยโครงการนี้ประกอบไปด้วย3กิจกรรมหลักได้แก่ การอบรมเสริมสร้างความรู้ ปัญหายาเสพติดในปัจจุบันแก่เด็กและเยาวชน เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับยาเสพติดและโทษของยาเสพติดแก่กลุ่มเป้าหมาย กิจกรรมในเรื่องของการรณรงค์ส่งเสริมสร้างการมีส่วนร่วมเผยแผ่ประชาสัมพันธ์ในการตระหนักถึง รู้ถึงปัญหายาเสพติดเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและกิจกรรมในการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมในการลดปัญหาและการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของยาเสพติดเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการเฝ้าระวังและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนซึ่งการจัดโครงการนี้นะครับแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่ออนาคตที่ดีกว่าของเยาวชนไทยไปฟังเสียงคุณวิมลวรรณกระแสโสมคณะบริหารสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสุรินทร์ครับ
นายภานุวัฒน์ สมานสุข
ปีที่ผ่านๆมานี้นะคะ มีเด็กและเยาวชนหลายคนมากๆเลยที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วก็ใกล้ชิดหรือว่าเป็นคนที่เสี่ยงที่จะใช้ยาเสพติด หรือว่าบางคนก็ใช้ไปแล้ว แล้วก็มีการติดไปแล้วด้วยค่ะ ซึ่งจำนวนที่เป็นจริง ๆ กับจำนวนที่เราทราบกันอาจจะแตกต่างกันมาก หมายถึงว่าจำนวนในความเป็นจริงอาจจะมากกว่าจำนวนที่เราได้รับรายงานมากๆ ก็ไม่มีใครทราบได้เลย สิ่งที่สภาเด็กและเยาวชนต้องการแล้วก็อยากจะทำแล้วก็ส่งเสริมที่จะทำเนี่ยก็คือการสร้างกลุ่มเป้าหมายที่เรามั่นใจแน่ ๆ ว่าเขาจะไม่เป็นคนที่เสี่ยง หรือว่าไม่เป็นคนที่ใช้ยาเสพติด แล้วก็ให้กลุ่มเป้าหมายคนนี้เขามีปณิธานแน่วแน่ในการที่จะนำความรู้ที่เขาได้รับจากการอบรมวันนี้ค่ะ ไปใช้ในการเผยแพร่แล้วก็ไปช่วยเหลือเพื่อนๆเขาที่อาจจะเสี่ยงหรือว่าเป็นคนที่ใช้สารเสพติดไปแล้วค่ะ